สวัสดีครับพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้นะครับนี่สินค้าเต็มโต๊ะไปหมดเลยครับผมตัวนี้ก็คือสินค้าที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าชุดใหม่ของทางพัมกินเรานะครับผมตัวนี้เป็นในส่วนของ Cordless Series ครับผม Infinity Power Share นั่นเองนะครับผมเป็นสินค้าที่จะเข้ามาเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ใหม่ของทางพัมกินอย่างที่บอกนะครับผมเราจะมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไร้ขีดจำกัดครับผมกับเครื่องมือไฟฟ้าไร้สายของทางพัมกินนะครับผมว่าง่ายๆทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นนะครับแบตเตอรี่เพียงแค่ก้อนเดียวนะครับผมสามารถใช้งานกับเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมที่เป็นชุดไร้สายของทางพัมกินเนี่ยได้นะครับผมทั้งหมดนี้ทั้งหมดเลยและในอนาคตจะมีเข้ามาอีกร่วม สามร้อย รายการโอ้โห สามร้อย รายการกับแบตเตอรี่เพียงแค่ก้อนเดียวนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวสินค้านั้น ผมขออนุญาตแนะนำเรียกได้ว่าเป็นพระเอกหรือเป็นหัวใจหลักของซีรีส์นี้นี่กันนะครับผมซีรีส์นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับผมซึ่งก็จะมีความแรงอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์เลยนะครับจะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือจะมี สี่ แอมป์ที่เป็นก้อนใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมี สอง แอมป์นะครับผมนี่ที่เป็นก้อนเล็กตัวนี้จะเป็น P ยี่สิบ นะครับผมแบตเตอรี่นะครับอย่างที่บอกเป็นลิเธียมไอออนเนาะแล้วก็ข้างในครับผมต้องใช้คำว่าความพิเศษของเขาที่อยู่ด้านในก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีระบบในการตัดไฟอัตโนมัติให้นะครับผมเพื่อ save ความปลอดภัยนะครับผมรวมถึงตัวแบตเองนะครับผมจะตัดไฟได้ยังไงจะทำหน้าที่แบบไหนนะครับผมตัวนี้จะมีในส่วนของ circuit board ครับที่อยู่บริเวณนิ้วชี้ของตรงนี้นะครับ circuit board ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างตัวแบตเตอรี่นะครับผมกับตัวอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวแท่นชาร์จด้วยนะครับผมเหมือนกับเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าอุณหภูมิที่สูงเกินไปไหมมีปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวแบตหรือตัวเครื่องไหมเครื่องจะได้ทำงานได้เสถียรและไม่เป็นอันตรายต่อทั้งตัวสินค้าแล้วก็ตัว user ด้วยนะครับผมต่อมาครับสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้สินค้าที่เป็นกลุ่มแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยบางครั้งเราจะไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมครับผมว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรยังไงจนกว่าจะต้องเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องแต่รุ่นนี้นะครับผมเราแค่กดนะครับผมแค่นี้เองตัวแบตเตอรี่จะทำการโชว์นะครับผม power ที่เหลืออยู่ในแบตเตอรี่ให้นะครับผมสำหรับคนลูกค้าที่ได้ซื้อได้ได้นำไปใช้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อดีของแบตเตอรี่และจะบอกนะทั้งสองก้อนนี้นะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันนั้นนะครับผมจะแตกต่างกันเพียงแค่ความจุของตัวไฟเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ส่งผลต่อความแรงแต่อย่างใดนั่นคือหมายถึงว่าถ้าสมมติผมชาร์จแบตทั้งสองก้อนนี้นะครับผมก้อนที่มีความจุไฟเนี่ยทั้งน้อยกว่าแล้วมากกว่าเนี่ยแล้วแบตเต็มๆนะไปใส่ที่เครื่องมือนะครับผมตัวเครื่องจะเดินกำลังเท่ากันนะครับผมเท่านั้นเองสมมติสามารถหมุนได้ถึง สี่ร้อย รอบต่อ นาทีทั้งคู่นะครับผมทั้ง สอง ก้อนนี้ก็สามารถหมุนได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าก้อนใหญ่เนี่ยย่อมสามารถเก็บแบตเตอรี่และใช้งานระยะได้นานกว่านะครับโอเค ต่อมาหลังจากที่เรามีแบตเตอรี่แล้วเราก็ต้องมีที่ชาร์จด้วยนะครับผมซึ่งที่ชาร์จตัวนี้เนี่ยนี่ก็จะอยู่ในมือผม บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแท่นชาร์จที่เรียกได้ว่าเป็นแท่นชาร์จไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับผมเป็น fast charge ด้วย ถ้าเป็นขนาด สอง แอมป์เนี่ยจะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่ครับผมที่เป็น สี่ แอมป์เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นาทีนะครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมนั่นเองนะครับเรียกว่าชาร์จเร็วมากนะ บางทีบางครั้งเนี่ยเราเอาไปใช้กับเครื่องมือบางตัวเนี่ยเรียกได้ว่าแบตก้อนแรกยังใช้ไม่หมดเลยแบตก้อน สอง ชาร์จเต็มแล้วนะครับผมรวมถึงตัวนี้เนี่ยมีตัวระบบกัน overload ของตัวไฟให้เรียบร้อยด้วยนั่นคือหมายถึงว่าถ้าชาร์จเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกโทรศัพท์มือถือบางตัวนะครับผมที่พอเราเสียบชาร์จไปปุ๊บไฟเต็มเรียบร้อยตัวไฟไม่ตัดครับยังดัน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 ไฟเข้าไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเต็มเรียบร้อยแล้วตัวเครื่องจะทำการตัดไฟเพื่อไม่ให้มีกระแสไฟฟ้าเข้าไป overload ที่ภายในนะครับผมรวมถึงอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับที่ตัวแบตเตอรี่มีตัว circuit นะครับตัวนี้ก็มีตัว circuit เหมือนกันนะครับผมเป็น circuit board ที่ตรงนิ้วชี้ของผมตรงนี้นะครับมันจะทำการ connect เชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่ที่เราใช้ชาร์จนะครับผมเขามันจะคอยบ่งบอกและเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าร้อนเกินไปไหมอุปกรณ์ใช้ได้ไหมแบตเตอรี่มีปัญหาหรือเปล่านะครับผมก็สามารถรู้ได้จากตัว circuit ตัวนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับไฟนี่ด้านหน้าของผมนะครับผมจะมีไฟสีเขียวกระพริบกระพริบตรงนี้อยู่นะครับผมตัวนี้จะมีไฟทั้งหมด สาม ดวงด้วยกันนะครับผมซึ่งไฟแต่ละดวงเนี่ยก็จะมีสถานะในการแสดงผลที่แตกต่างกัน ตัวนี้เนี่ยจะบ่งบอกไฟตัวนี้เนี่ยจะบ่งบอกนะครับผมถึงว่าตัวแบตเตอรี่มีปัญหาไหมหรือว่าชาร์จไปถึงระดับไหนแล้วมาเรามาลองดูกันดีกว่า เบื้องต้นนะครับ อย่างตรงนี้จะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่นั่นคือหมายถึงว่าผมต่อไฟเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะชาร์จนะครับผมอ่ะผมเอาก้อนหนึ่งมาเสียบชาร์จเข้าไป กึ๊บนะฮะติดๆดังเรียบร้อยอ่ะขออนุญาตชะเง้อดูอ่าเป็นไฟแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนั่นคือหมายถึงว่าตัวแบตเตอรี่กำลังชาร์จแล้ว และตัวแบตเตอรี่เนี้ยมีกำลังไฟนะครับผมต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเป็นสีเขียวกระพริบพร้อมแดงเนี่ยครับผมก็จะเป็นในส่วนของว่ากำลังไฟเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละใกล้เต็มแล้วแบบนั้นนะครับผมหรือว่าก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆกัน ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ที่เป็นไฟค้างพวกอะไรพวกนั้นนั่นคือหมายถึงว่าอาจจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อมความร้อนสูงเกินไปนะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูได้ยังไง มันมีติดอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้จะมีขีดจะมีเป็นสัญลักษณ์ไฟต้นแบบนะครับผมเขียนอยู่นั่นเองนะครับสามารถสังเกตได้จากตรงนี้นะครับผมว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยสมบูรณ์ไหมพร้อมใช้ไหมแบตเต็มหรือยังแบตใช้แบตชาร์จเต็มหรือยังใช้ไปขนาดไหน สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับผมโอเค เรียบร้อยจะวางเสียบชาร์จไว้ตรงนี้นะโอ้นี่ไงไฟเขียวไฟเขียวขึ้นแล้วนั่นคือหมายถึงว่าเมื่อเราชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูได้จากตรงนี้นะครับต่อมาเมื่อกี้นี้เราได้คุยกันเอาไว้ว่าแบตเตอรี่เนี้ยเป็นเหมือนหัวใจของ ตัว Pumpkin นะครับกับ Infinity Power Share ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นขุมพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมนั่นคือหมายถึงว่าพอเราใช้ปุ๊บ เราก็สามารถเอากลับมาชาร์จให้เต็มแล้วก็ไปใช้ใหม่ชาร์จให้เต็มแล้วไปใช้ใหม่แบบนั้นได้นะครับผมเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าตัวแบตเตอรี่นี้เนี่ยสามารถใช้กับเครื่องมือทุกชนิดที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ได้หรือเปล่านะครับผมรวมถึงในอนาคตเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะจะมีที่เป็นสินค้าเครื่องมือช่างนะผมเข้ามาอีกมากกว่า สามร้อย รายการให้ใช้ได้แค่แบตเตอรี่ก้อนเดียวด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ก้อนเดียวใช้พร้อมกัน สามสี่ เครื่องไม่เอานะ ทีละเครื่องทีละชิ้นนะครับผมอ่ะเรามาลองดูกันอ่ะเริ่มต้นจากตัวนี้เลยตัวที่เป็นตัวลูกบล็อกนะครับผมเราใส่ กึ๊บ หมุนนี่นะครับผม ใช้งานได้ตามปกตินะครับต่อมาถอดออก เปลี่ยนครับผมมาตัวนี้จะเป็นสว่านฮึบไฟฟ้า นี่นะครับผมฟึบถอดออกนะครับผมต่อมา ฮึบ นะนะครับต่อมาครับมาดูตัวนี้เป็นสว่านกระแทกบ้างนี่ไฟแรงๆหน่อย โอ้โหเรียกได้ว่าไฟเต็มนะครับผมต่อมาครับ มาดูของใหญ่ๆกันบ้างดีกว่ามาดูของใหญ่ๆกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นตัวเจียมือนะครับผมตัวนี้ใช้ไฟค่อนข้างเยอะเนาะหลายๆคนก็จะรู้อยู่ อ่าเรียบร้อยนะครับฟึบอ่ะ ต่อมานี่ครับสว่านโรตารี่นั่นเอง นะทุกๆเครื่องเห็นไหมครับผมว่าสามารถใช้ทำงานได้ด้วยแบตตัวเดียวและผมจะบอกนะเมื่อกี้นี้ผมบอกไปใช่ไหมครับผมว่าตัวเล็กก็สามารถใช้งานได้อย่างตัวโรตารี่เนี้ยที่เป็นตัวเครื่องใหญ่ใช้กำลังไฟค่อนข้างเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าใช้เป็นตัวเล็กก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน เห็นไหมครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกอาจจะมีเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานระยะยาวนะครับผมที่มีการแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องของตัวประจุไฟนั่นเองนะครับผมเอาละเรียบร้อยเราก็มาแนะนำให้รู้จักกับตัวชุดเครื่องมือช่างชุดใหม่นะครับผมของทาง Pumpkin กับ Infinity Power Share นะครับผมเป็น Cordless Series นะครับเครื่องมือไร้สายเรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ไร้ขีดจำกัดของเครื่องมือไฟฟ้าไร้สายไปร่วมกันนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมผมจะมาแนะนำสินค้าให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะครับผมและคุณลูกค้าได้รู้จักทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนครบทุกชิ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันว่าสินค้าที่เราจะเอามาแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับผมเป็นอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง